และอันนี้เอาไว้เผาอะไร
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยน้องๆมันเหลืองน่ากินนะเนี่ยดูดิ
ไปพอละ
ยัง
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวรอมาดูตอนสุกแล้วกัน
ไปดูตอนเผาก่อน
นี่ อยากเห็นแบบตอนไฟลุกปะ นี่ครับน้องๆตอนนี้ไฟลุกด้วยน้องๆดู
เฮ้ยไม่เห็นมีเนื้อเลยทุเรียนอะไรวะเนี่ย้
โอ
เว้ย
ว้าวว้าว
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยน้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้ดู
เว้ย
โอ้ ก็สวัสดีด้วยนะครับน้องๆวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับเช่นเคยวันนี้เราก็
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยทุเรียนนะครับน้องๆนี่ทุเรียนนะครับ
ดูเหรียญดูเหรียญ
วันนี้เราจะมาเผานะครับผมก็ไม่เคยกินกันตั้งแต่เกิดมาเห็นน่ากินก็เลยจะมาเผาดูว่ามันกินได้ไหมกินได้ไหม
ได้มันเผาได้ข้างนอก
ดูครับดูลูกนี้ก็ห้าหกร้อย
ขอมุกเกี่ยวกับทุเรียนมุกหนึ่ง
ไอ้สัส คิดไม่ทัน
นี่ครับเตาเตาของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเผาเลยลอยวางดู
เราจะเผาให้มันดำเลย
แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะกินได้ไหมต้องลองครับต้องลองมันจะกินได้หรือเปล่า
ต้องรอถ่านอีกแป๊บนึง
อุ้ยน่ากินมากเลย
แล้วเราจะวางไปทางอย่างนี้เลย
ใช่เราจะวางใส่ไปอย่างนี้ครับน้องๆนี่ เอาว่าเผาให้เปลือกมันดำจนฝ่าเปลือกมันจะดำอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็ได้เวลาเผาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เอาลงเลยปะ
อันดับแรกครับน้องๆเนี่ยเตาเตาเราก็ติดแล้วนี่ดู แต่เรายังไม่รู้เลยนะว่ามันจะกินได้หรือกินไม่ได้นะ
ก็ต้องลอง
เอา ลองดู
ใส่ไปทั้งแบบนี้เลย
น้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน
เนี่ยต้องเผาให้มันดำทั้งลูกเลยนะ ไม่เคยทำหรอกเคยเห็น
โอ้ น้องๆต้องใจเย็นๆนะครับเนี่ยเราก็ต้องเผา
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
ไฟมาโดน
เนาะ
ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆเลย
ดูครับดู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 ไอ้
ทำไมต้องโวยวายอ่ะ
ผมว่ามันก็คงอร่อยอ่ะ แต่ผมไม่เคยกินเหมือนกันอ่ะเกิดมาเนี่ยครั้งแรกมึงเคยกินไหมล่ะ
เคย
กินทุเรียนกินเคย
จะเล่นอะไร
เล่นหมูดูนะครับน้องๆแต่ว่ามันหลอกอุ้ยอุ้ย
ยังไม่มียังไม่เห็นจะไหม้ไม่เห็นจะอะไรเลย
อุ้ยดูนะครับดูนะครับดูครับ
ต้องใส่ถ่านอีกบ้าง
อุ้ยพอแล้วพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราต้องทำให้มันเกิดไฟนะ
ใส่ถ่านให้ท่วมไปเลย
โอเค และลุกมาเลยลุกเลย
เฮ้ย ลุก
ไม่ใช่
จะเห็นบอกอะไรลุกลุก
โอ้ลำบากลำบนจังวะ
ติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยติดติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วทุกคนติดแล้ว ทุเรียนเผาก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ทำไร โอ้โห
มันจะได้สุกไวๆ
ว่าการเมืองประเทศไทยเป็นไงตอนนี้
แย่ครับ
ฝากถึงใครไหม
ผมรักลุงตู่
แอบแอบแอบ หนัก
เดี๋ยวมันก็โดนโถมเดี๋ยวโดนโถม
ไอ
เดี๋ยวโดนโถมไม่ได้
โอ้ น้องๆ
จะยกขึ้นมาดูบ่อยๆ
ตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้วนี่ดู
ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว
โอ้ย
สมควรครับ
ผมชื่อบางพงศ์ครับผม เฮ้ยเคลียร์ทานก่อนเคลียร์ทานเคลียร์ทาน
ใช้อะไรเคลียร์ล่ะ
โอ้ย ต้องกระจายต้องกระจาย
เฮ้ยโดนไฟแล้วนะ
อุ้ยโดนก็ดีดิ
เดี๋ยวไปหาอะไรมาเคลียร์ก่อน
เออ
ด้านอันนี้เอาไว้เผาอะไร
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยน้องๆมันเหลืองน่ากินนะเนี่ยดูดิ
ไปพอละ
งั้น
ยัง
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวรอมาดูตอนสุกแล้วกัน
ไปดูตอนเผาก่อน
นี่ อยากเห็นแบบตอนไฟลุกปะ นี่ครับน้องๆตอนนี้ไฟลุกด้วยน้องๆดู เออก็ไม่ค่อยมีใครทำหรอกครับเพราะว่า เสียดายนะพี่เป็นลูกเศรษฐีดูไบ เอ้า ทำไมอ่ะ
ยืน
ทำดิ
กำอะไรอ่ะก็ต้องรอให้มัน
ทำให้มันสุกดี
ช่วยพัดหน่อยดิ
ทำให้มันสุก
ช่วยพัดหน่อยดิ
ก็ต้องทำตั้งหลายวันเลยนะ
พัดดิ
โอ้โหลอยไปเลย
ต้องทำตั้งหลายวันเลยนะ
ไอ้นี่เสกคาถาได้ เฮ้ยเบาๆนี่อุ้ยอุ้ยกลับกลับกลับทุเรียนกลับทุเรียนหอมอ่ะหอมเลยน้องๆอุ้ยน้องๆตอนนี้มันก็เริ่มหอมแล้วนะอุ้ย
เป็นไง อ้าวเฮ้ย ได้กินอยู่คนเดียว
พัดพัดอุ้ยตอนนี้ผมว่าทุเรียนมันเริ่มสุกกันแหละ มึงว่าสุกไหม
ยังมันสุกอยู่แล้วซื้อมามันก็กินได้แล้ว
ยัง เอ้ย
จระเข้ฟาดหางไปที
น้องๆเดี๋ยวเราก็พอแล้วอีกแป๊บเดียวก็พอ
อีกประมาณสามวันเรามาดูกัน
Two thousand years later.
บ้าเราเติมไฟหน่อยครับให้มันร้อนๆ โอเค ถ่ายไปเลย
โอ้โหควัน ลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หูยหูยหูยอยู่นั่นแหละ
โอ้ยก็ดูดิครับมันกลับไม่ได้ด้วยครับ
สุกยัง
น่าจะยังน่าจะยังน้อง
ที่ดูเขาทำดำปีนะ
อุ้ยนี่ไง
แบบว่าเปลือกไหม้เลยอะ
เออเนี่ยมันเริ่มดำแล้วเนี่ย
แต่ก็อยากกลับบ่อยดี
ตอนนี้นะครับน้องๆใช้ได้แล้วอุ้ยพอแล้วน้องดำสุกแล้วเนี่ยอุ้ยน้องๆใช้ได้
ลองเคาะดิ
โอ้เจ็บเหมือนกันน้องๆเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไปปอกนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า
เอามือจับหูดิติ่งหูอ่ะ
เย็นมากเลยใช่ ไปน้องๆเดี๋ยวเราจะไปทำการ ปอกนะแล้วก็กิน ตอนนี้นะครับน้องๆทุเรียนของเราก็ได้สุกแล้วนะครับเนี่ย เออ แล้ว ปอกเป็นไหม
ปกติซื้อมีคนปอกให้กินนะ
ผมกูก็ปอกไม่เป็นเหมือนกันครับต่อไปเป็นขั้นตอนปอกนะน้อง
ๆโชว์สเต็ป
ถุงมือรุ่นใหม่น้อง ถุงมือรุ่นใหม่ปอกยังไง
นี่เขาปอกนี้ Nope ไม่ใช่
เออไม่เข้าเนาะ เออ แม่ผิดไม่บอกอ่ะเอายังน้องๆบอกนะ อุ้ย
ไหน ไม่ไม่เห็นมีเนื้อเลยทุเรียนอะไรวะเนี่ย้
โอ
เว้ย
ว้าวว้าวว้าวเอ้ย
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยน้องๆโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้ดู
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหเปื้อนนะโอ้โหมือก็ไม่ล้างโอ้โห
โอ้โหขอผ้ากินด้วย
ขอน้ำล้างเท้าให้พีเตอร์หน่อย
น้ำล้างมือ เดี๋ยวดูกันว่าจะเลยไหม Nope. ว่ากลิ่นมันเหมือน
ทุเรียน
นั่นไง
ไม่ใช่อะ
กลิ่นมันเหมือน อะไรไหม เฮ้ย อืม
โอ้
ทุเรียน
น้องๆ
ไม่เอาเอานี้
อืม อือหือ เฮ้ยอร่อย
อื
อร่อยไหม
มขี้แต่
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณเล่นเนี่ยกินได้กินได้จริงอุ้ยอร่อยนะหืม
มันก็มันก็เหมือนกับทุเรียนหรือเปล่ามันก็คือรสชาติทุเรียนอะ
แต่มันอร่อยนะ
แค่มันร้อน
ไม่
แล้วแต่มันมันมันนะ
อืมใช่มันมันมากเลย
ไม่ใช่มันอันนี้ทุเรียน
พี่ว่าอร่อยนะถือว่าเด็ดเลยเนี่ย
เด็ดทิ้ง
เด็ดกิน อืมหืมครับน้องๆอร่อยบ้านพี่ก็เป็นบ้านสวนนะครับน้องๆอากาศดี เดี๋ยวพี่จะถ่ายแบบสวยๆให้ดู
เดี๋ยวเราจะไปแจกทั้งหมู่บ้านเลย
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ น้องๆดู
มือก็ดำแล้วก็ไปจับ
แป๊บนึงน้องเดี๋ยวพี่ปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูเดี๋ยวพบกันแป๊บเดียว
วันนี้ก็จบลงไปแล้วกับทุเรียนเผาก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปวันนี้ก็แค่นี้แหละ